สวัสดีครับ อี พี นี้ครับ เราจะนะครับ เยือนจันทบุรีครั้งหนึ่งครับ เพราะว่า อี พี ที่แล้วพี่ชายใหญ่นะครับ อี พี นี้พี่ชายอีกคนกับพี่สาวนะครับ เพราะว่าหลานสาวหลานชายปิดเทอมอีกคนจบ อีกคนน่ากำลังจะพักนะครับ ก็เลยต้องไปรับมาให้นะครับ นี่ครับสองสาวครับ มาแวะรับหลานสาวครับ พยาบาลปีสี่ละใกล้จบละแล้วนี่ลูกสาวครับก็ถือโอกาสพาเขามาเที่ยวนะครับ เพราะว่าอีกอาทิตย์หน้าก็จะเปิดเทอมละบายครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายแล้วครับนี่ พาเพลินโฮมสเตย์ครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อนครับถึงแล้วครับนี่บริเวณจอดรถละนะครับ นู่นครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในครับถึงแล้วครับนี่หลานชายสองคนโชว์เพชรโชว์เพชรโน่นครับ เดี๋ยวกินอาหารเที่ยงนี่นะครับยำเที่ยง อันนี้น่าจะเป็นหมูใบชะมวงอะตามสูตรเก่าอะใช่ใช่น่าจะเป็นใบชะมวงครับเนี่ย หมูใบชะมวงแล้วก็มีทอดมันแล้วก็มีปูครับ แล้วก็มีต้มจืดนะครับ เบาๆครับยามเที่ยงเราจะไม่กินเยอะเพราะจะไว้เย็นนี้ยังไงโชว์อร่อยไหมครับนี่สองสาวง่วงนอนนะวะให้ปะตึเข้าไปตำส้มตำให้เป็นไงโอ้สาวส้มตำปะตึแพลวชิมย่างอร่อยเหมือนกันใช่ไหมนี่นี่โอ้พี่สาวมาจากวังน้ำเขียวโอ้โหนี่มีของหวานด้วยเอาเยตื้อคือกินหลายแท้แล้วเดี๋ยวตอนค่ำไม่คุ้มทุนเลยนู่นสองหนุ่มนู่นมนเพชรกินอะไรครับโอ้ไอติมใหญ่เกิน
ต้มจืดไม่กิน
ของครับกำลังขนของเข้าที่พักแล้วนู่นนู่นครับนู่นโอ้ยสองหนุ่มเดินไม่รอเลยเว้ย นี่ครับนี่ อ่าครับกำลังเอาลงนะครับ ทั้งหมดสองหลังครับ โอ้นี่น้ำผึ้งน้ำหวานพี่พิมพ์ได้นี่ เดี๋ยวโชว์แค่เพชรจิเลนด้วยนี่อันนี้ นี่ครับนี่ ห้องพักครับ
ไหนพี่เพลงมายัง
นี่ครับมาแล้วเพลงมาแล้ว
อ้าว
ห้องพักมี ผับเขียนฝาผนังด้วย รีวิวห้องน้ำให้ดูครับนี่ ห้องน้ำสะอาดเลยครับนี่ ก็ทั่วไปปกติมีอ่างล้างหน้ามีฝักบัวนะครับมีชักโครกครับ นี่ราวแขวนผ้าครับ ครับนี่ก็มีทีวี ครับมีทีวีมีแอร์ครับ โอเค ทำนี่ก็พอแล้วชายทะเลมันต้องแอร์นี่แหละไว้ไงมันจะร้อน โอ้นุ่น เตรียมตั๋วโชว์ เพชรไปล่องแพนี่ อ่าเขาเขาไปดูเหยี่ยวแดงกันนู่นครับ นี่ครับ นี่โอ้เหยียดตึกไปกับเขาล่ะ นี่ครับ
เอาเอาด้านข้างมาเพลงสวย ด้านข้าง ลุกขึ้นถ่ายก็ได้เลย
กลาง
มันไม่เป็นหรอก
เป็นต้นไม้ที่ตายแล้ว
สวย
โล่ง
ตอนนี้เขากำลังพานักท่องเที่ยว ล่องเรือ ท่องเที่ยว โดยลุงโต้งพาทัวร์ วันนี้ลุงโต้ง จะพามาเที่ยว แหลมสิงห์ ของ พาเพลินโฮมสเตย์ ซึ่งตอนนี้ลุงโต้ง
พ่อรู้แล้ว
กำลังนั่งภาคอยู่เด้อ
อันเนี้ยไม่ใช่ต้นปาล์มมันคือต้นจาก
ฝากให้ทุกคน
ต้นจาก
ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงโต้งพาทัวร์นะเด้อ
แต่จริงๆมันเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับต้นปาล์มลูก ก็เลยหน้าตาคล้ายๆกัน ต้นจาก ถ้ามันมีลูกแล้วเขาเอาไปทำ
เออถ่ายรูปปาเตอร์หน่อย
ที่สะโพกเลย ลวงตุกเลยอาย
ถ่ายรูปปาเตอร์กับป่ากงกลางหน่อย
ให้วิวสวยๆเออ เพลง
ทำงานน้องทำน้องพาน้องพาเปิด
โอ้มีรถขายของด้วยหนูนี่ มีรถขายของ เป็นไงขายขนม เห็นไหมล่ะ เออก็เกาะกับเรือไปไง เกาะกับแพไป
ทำอะไรไหมครับ มีเบียร์มีน้ำมีขนมมีผลไม้ขายนะครับ
เอาอะไรไหมคะ
อะไรไหมครับ
ได้ถึงที่หมายยัง เขาจะอ้อมตรงนี้ใช่ไหมเกาะกลางใช่ไหม มันเริ่มมีไม้แล้ว นั่นแหละก็หมดแล้วมีแค่ตรงนี้แหละ ก็จะกลับ ตกนะ ถ้าตกนี่ถ้าตกถ้าตกนี่เอาขึ้น ยืนได้เลยลูกยืนเลยยืนเลย
อะไร อะไร
ยืนเลย
เขาจะซื้อของค่ะ
นู่นไงเรือรออยู่
โอ้โหผู้ยาวคนเพียบเลย
เรือเราแพเรา
หลังไม่หลังก่อนเราไง
อ๋อ
มาด้วยกันนั่นแหละ ขึ้นที่ท่าเรือเดียวกับเราเลย
แต่
บ้านอยู่ในทะเล ทะเล บ้าน
ทุกคนไหว้สักรอบนึงก็ได้
อู้เหนื่อยนี่ไม่ใช่
เอาก็ต้องออกกำลังกายเนาะ
ขึ้นไหมให้ลุงยมดึงขึ้น
ขึ้นได้
ระวังหอยใต้เรือบาด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเราคือเข้าไปเล่นเนาะไม่งั้นไม่งั้นก็ไปเล่นเลย
ไปเศร้าเลย
มันเป็นจริงใช่ไหม
โอ้เผลอแป๊บเดียวน้ำขึ้นครับ จากที่มานะครับ ไม่มีน้ำสักนิดเลย ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วครับ โอ้มาแล้ว เปียกไหมเรา โอ้ เป็นไงเบิร์ดเจออะไรบ้างเจอเหยี่ยวแดงไหม เจอเหยี่ยวแดงไหม เจอนี่ นี่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไปลุกจะได้ไปกิน เดี๋ยวลุงนอนรอตรงนี้ โอ้นี่ช่วงเย็นช่วงเย็นเดี๋ยวครับ ช่วงเย็นนอน ไม่ได้ถ่ายโชว์ถ่ายลุงก็ป่าก่อน
เอาถ่ายของป้านี่แหละลูกเมีย
ก็นี่ไง เออ นอนเล่นกัน ครับโอ้ยครับจากเที่ยวนี่เออ นู่นคนสวย ครับตอนนี้ประมาณจะหกโมงครึ่งครับเตรียมตัวกันไปแล้ว นะครับก็นั่งเล่นกันนี่ เดี๋ยวตื้อหลานสาว เตรียมตัวจะไปกินอาหารตอนเย็นกันครับ มีศาลานั่งเล่นนะ ครับเดี๋ยวจะให้ดูสามร้อยหกสิบองศาครับ พื้นที่กว้างนะครับ มาแล้วครับนี่
อ่ะเรียงเรียงดีๆก่อน นี่ถ่ายรูปสวย
เออเรียงดีๆเรียงดี
เหลือปูมาซื้อ
ๆเดี๋ยวรอปูก่อน
จะเที่ยวฝั่งเรา
เติมได้ไม่อั้นเลยนะครับลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับผมสามารถ พี่โชเฟอร์นะครับเรามีอาหารให้นะครับผมอย่าไปนั่งกับลูกค้านะครับคิดเงินตามจริงนะครับ
เดี๋ยวคนกินข้าวเยอะ
ไก่เดอร์เนี่ย ตัวใหญ่นี่ปุ๊บเนี่ยวิธีการกินเราต้องมาทุบก่อน ด้วยเครื่องมืออาวุธอาวุธประจำกายคือทุบ
ไม่พออะไรเพิ่มเติมยกมือบอกได้นะผมเสริมได้
ทุบอะไรกินได้
โอ้แง้มแง้มใหญ่กันเนาะ
แกมใหญ่กิน
มันจะกินอะไร
กินกุ้งเนี่ยคือกินกุ้ง
กินกับลูกค้าครับแยกโต๊ะครับถ้านั่งกับลูกค้านะหัวครับผมได้ตักเพิ่มโดยไม่มีกติกาอะไร
ไปยิงกินอะไรล่ะ
หอยนางรมจ้า
หอยนางรม
โอ้ ผมกุ้งกิโลละแปดร้อยครับปูกิโลละหกร้อยครับสามตัวหนึ่ง
พักเกษตรพักเกษตร กับข้าวเขาสดทุกอย่างเลยเนาะ มันต้องกิน กินข้าวทำไมเนี่ยใครจะเหมาปูวันนี้ ทนเผ็ด โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากครับ
ปูปูแปลว่ากระดามกระดาม กระดามทมทมกันแหละ
ครับ โอ้ ออกเกือบเกือบนาทีนี่ดู
เอาสาวๆหมดแก้วเลย เอา ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณนายอยากให้นอนที่บ้านมาแล้วละมามาแล้วละมาที่หัวใจ มายกแก้วดื่มละเข้าไปนิดไม่ค่อยสนิทเอาไว้งานนี้เลยไหม งานนี้เลยไหมไม่อยากให้เรา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้บอกกับทางซึ่ง
หลังจากที่กินอิ่มแล้วก็ดูดนตรีกันได้สักพักก็จะไปคุยกันแล้วครับนี่ กำลังเก็บภาพกันนะครับลุงนะครับกับป้า ครับ สวัสดียามเช้าครับตื่นประมาณหกโมงครึ่ง เช้านี้เจอฝนครับ ไปเดี๋ยวจะไปหากิน กาแฟกินอาหารเช้ากัน บรรยากาศยามเช้าครับเนี่ย โอ้ครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ ไป อาหารเช้าเป็นยังไงคนนอนตื่นสาย
ถ้ามีพ่อไปเรียกเราเลยต้องไปกิน
โชว์
คือหนูรออยู่ที่สุดแล้ว
อะไรนะ
แม่ตังมาเผื่อหนูเลยนะ
อะไรคะลูกสาวอาหารเช้า ฮะ หลานสาวนี่แน่นอนด้วยไหนมาใกล้ๆว่ะ
ถือถือ
นี่ดู แม่ ต้องสั่งแก้วน้ำโลโก้เด้นี่
โห
ไหนมาใกล้ๆเลยให้เห็น
ไอ้คาลีก็ซื้อด้วยเด้อ
นี่ โอ้ โชว์ถือไหม ภารกิจยามเช้าแล้วกันนี่เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อนู่นแล้วแต่พี่สองคนจะพาไปไปเดี๋ยวไปดูอาหารทะเลกันสำหรับที่พาเพลินจบแค่นี้ก่อนนี่อ่า นี่ก่อนกลับนะครับมาหาซื้อของเพราะว่าตอนเช้าที่แพป่าสะพานป่ามดมันวายเขาก็เลยแนะนำให้มาอยู่แถวนี้ครับนี่ นะครับนี่เป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าอะไรนะปะตื้อที่ปะตื้ออ่าน
ได้แผ่นดิน
หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับนี่ อ่าเข้าใจคำว่าหมู่บ้านไร้แผ่นดินก็คืออยู่ตามป่าชายเลนนะครับดูครับนี่ นะครับนี่มีอยู่ก็เรืออยู่ก็โป๊ะอะไรพวกนี้ครับนี่
อยู่แต่ในเรืออยู่แต่ในน้ำในป่าชายเลนกันเนาะ
นี่โน่น พี่ชายกับพี่สะใภ้หลานชายกำลังซื้อของ อันนี้หอยลายเพชรหอยแครง
อันนี้สาม
หอยแครงตัวใหญ่ๆแน่นๆเลย
เราต้อง สามโลนะ
ครับผม
เราต้องซื้อโครงใส่ไว้เลยเนาะ
เดี๋ยว ดูครับ
ช้อนไป
หอยแครง
มีอีกไหมอ่ะกุ้งอ่ะ
กุ้ง
เอาอีกถุงหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ กุ้ง
อ่าประตูไว้ด้วย
ปู
ปูแน่นๆดิ้นกระเดวกระเดวเลยนั่น ปูขาวออกมาแล้ว
ครับก็ทริปนี้ครับลากันตรงนี้ครับปากทางนะครับทางเข้าหมู่บ้านไร่แผ่นดินครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ